เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือรูปปั้นที่ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ประมาณนี้นะ ก็หน้านิ่งๆตอนแรกผมจะเอาแบบยิ้มอย่างนี้ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะนอนเหนื่อยก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
จะง่ายกว่าตกลงหน้านี้ยากใช่ไหมครับ
<laughs> เป็นหน้าปราบเซียน
คือหล่อไง
ใช่คนหล่อปั้นยากก็อย่างที่บอกครั้งแรกก็ละจริงจริงเป็นเป็นเรื่องจริงฮะ
อ๋อจริงป่ะ จริงป่ะ จริงเหรอ อันนี้ไม่ใช่ว่ามายอกันใช่ ไหม
no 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 เพราะว่าผมปั้นคนเยอะนะเวลาปั้นแล้วจะรู้เลยใครหน้ายากหน้าอะไรนะ
อืม
พี่มีใบหน้าที่นิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
คนดูเหมือนจะบอกเอ้ยไม่ยากเท่าไหร่แต่
คือปกติจะยิ้มด้วยอันนี้มันยิ้มไม่ได้
อย่า ใช่เป็น character ของพี่
ใช่ครับ
อะไร
ก็เลยยาก
ใช่แล้วก็มีปัญหาที่ดิน
อ่า
อ่าดินเป็นเหนียวมากๆครับ
ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมทายว่าผลงานนี้ใช้เวลานานแค่ไหนใช้เวลาประมาณสามสิบเก้านาที
ครับผม
นะครับก็ก็มีอุปสรรคแต่ละหน้าไม่เหมือนกัน
ฮะ ใช่ใช่
เพราะแล้วแต่คนแล้วแต่ทุกอย่างผมบอกให้ปั้นตะกล้องผมรับรอง
ใช่
มากลมๆเอาหูแปะเสร็จเลยอันนั้น
อ่ะอ่ะ อันนั้นหน้าหน้าไม่ยาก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 มีเอกลักษณ์ character เยอะ
อันนั้นง่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ป๋อง ถ้าปั้นพี่ง่ายนะ ห้านาทีอ่าและนี่คืองานที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแบบสดๆนะครับว่าเป็นอย่างไรใช้เวลาจริงๆมันไม่ใช่ขีดจำกัดของเนื้องาน
<laughs> ครับครับ ครับ
บางอันจะใช้เวลาน้อยจะมากก็ได้แต่แล้วก็อีกอย่างก็คือแรงบันดาลใจขณะนั้น
ครับ ครับ ใช่
ว่าเป็นอย่างไรอ่าช่วงสุดท้ายเราจะไปคุยกับกำลังใจมนุษย์จะทำอะไรได้ให้ดีต้องมีแรงผลัก
ใช่ครับ ครับ
แรงผลักของเขาเป็นใครเป็นแขกรับเชิญอีกสองท่านครับทางด้านนู้นเลยครับ
ครับผมครับ
เชิญครับ คุณหนึ่งต้องเป็นผู้แนะนำแขกรับเชิญอีกสองท่านของเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนสวัสดีเป็นไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับเป็นไหม
ะ Can you สวัสดีได้ไหม
ะ สวัสดีค่ะ
เอออ่าคุณหนึ่งแนะนำครับ
โอเค <chuckles>
ท่านแรกก็คือภรรยาผมครับคุณเอริก้าชื่อไทยชื่อดาวแล้วก็น้องไดยามิชื่อเล่นชื่อน้องได
ครับ อ่าฮะ คุณเอลิก้าเจอกันที่ไหนครับที่เมืองไทยเหรอฮะ
เอริก้า เจอร้านส้มตำที่ปราจีนบุรี
ครับ
ให้คุณเอริก้าเล่า
คุณดาวทำอะไรครับที่ปราจีนบุรีครับ
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อเป็นชาวสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
มาสอนภาษาอังกฤษในไทย
ค่ะ
เมื่อกี่ปีก่อนครับ
อ่า
หกปีที่แล้วค่ะ
หกหกปีพอดีคุณดาวเรียนเรื่องจิตวิทยาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาทำงานอะไรครับ
ครับคุณ
ก่อนหน้านี้
ครับเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ป่วยทางจิต
อ๋อเหรอ
ในโรงพยาบาลผู้ป่วยทางจิตพวกที่ฆาตกรโหดเนี่ย
โอ้โหเหรอ
ครับแล้วพวกยาเสพติดเนี่ย
โอ้โห
ครับเขาเป็นที่ปรึกษา
เหมาะกับเราอย่างยิ่งเลย
ครับ <laughs> ผมก็โรคจิตนิดหน่อย
<chuckles> ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
อ่าก็
<chuckles>
โอเค
ก็คือเรียนมาทางด้านจิตวิทยา
ครับผมฮะ
ค่ะ
วันนี้ทำงานอะไรครับคุณดาวหรือเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอย่างเดียว
ก็ <chuckles> หลายอย่าง
หลายอย่าง
ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
เอ่อ marketing and adverti
การตลาดโฆษณา
advertising ใช่ อืม
manage manage
เอ่อ manage payroll กับเอ่อเอ่อเอ่อลูกน้องเอ่อดูแลลูก
อ่า อ่า โอ้ดูแลทุกอย่าง
น
น้องดูแล
ดูแลลูกน้องด้วย
ครับ
ศิลปิน ดูแลลูกค้า
อ่า อ่า
ดูแลลูกดูแลสามีด้วย
เอ่อดูแลลูกใช่
อ่างานเยอะนะ
<laughs> เนี่ย
อืม
ดูแลทุกอย่างเลย
เอาทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านอีกนะอ่า
ค่ะ โอ้
อ่า
แต่จริงๆสันติทำเยอะกว่า
อ่า อืม
ทำกับข้าว
คุณจะทำเยอะ
คือที่ที่ต้องแบ่งอย่างนี้เพราะว่าตัวคุณต้องทำงานหนักมาก
หนักหนักหนักคนเดียว
หนัก
วันละกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้ บางครั้งถึงกับ ยี่สิบสี่ ก็มี
โอ้โห
อ่า สิบแปด
เออ
ธรรมดา ไอ้ สิบแปด ชั่วโมงนี่ธรรมดาเลย
เออจากคนที่โอ้โหยังไม่รู้จะไปยังไงแต่มีจิตใจที่มุ่งมั่นว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในงานศิลปะ
ครับ
วันนี้เราเห็นภาพครอบครัวที่น่ารักแล้วได้ทำงานที่ตัวเองต้องการแล้วทำแล้วคนก็ชื่นชอบด้วย
ครับ
ยังมีอะไรที่คุณยังอยากทำและยังไม่ได้ทำไหมในชีวิต
ผมก็มีความฝันร่วมกับคุณเอกาก็คือ
คือ
คุณพูดได้คุณเอกาพูดได้
อืมเอาเลยคุณหญิง
อยากทำอะไรครับ อยากทำอะไรอีกครับ
ก็อยากทำ center เพื่อเอ่อเด็กไม่มีพ่อแม่
อ๋ออยากทำศูนย์อะไรสักอย่าง
ใช่
ฮะ
หนึ่ง
ค่ะ
ที่ช่วยเหลือเด็กๆที่มีปัญหา
ใช่ ใช่
ค่ะ
ถูกทอดทิ้งถูกรังแกถูกอะไรต่างๆนานา
ใช่ ครับ งานศิลปะสามารถช่วยส่งเสริมและให้เขามีรายได้ด้วย แล้วช่วยเหลือ
ค่ะ
ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ใน ใช่
และเอาศิลปะ
ใช่
เนี่ยพาไปใช่
กับ จิตวิทยาเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ทำให้เขามีจิตใจที่
เข้าไปทาง
ใช่
ดีขึ้น
ใช่ใช่
ฮะ
มีความสุข
ฮะครับ
ค่ะ
สุดท้ายถ้ามีเด็กคนหนึ่งชมรายการนี้อยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วมีใจเฮ้ยเราก็เคยคิดเหมือนคุณพี่คนนี้ผมอยากจะเป็นนักศิลปะแต่ผมดูจะโอ้โหมันไกลผมเหลือเกินไกลเหลือเกินที่จะเป็นอย่างนั้นได้อยากจะบอกอะไรเด็กคนนั้นครับ
บอกง่ายๆเลยนะ ดูจำทำเยอะๆ ดูเนี่ยดูยังไง ดูอย่างลึกซึ้งพิจารณา
อืม
ดูแล้วก็จำ จำ จำให้ได้ อาจจะต้องจด ทำเยอะๆ เดี๋ยวมันจะเข้าใจ มันจะเรียนรู้ไปเอง
อืม
แล้วถ้าอยากเก่งเรื่องศิลปะ ไม่ใช่แค่ศิลปะ อะไรก็ได้ เอาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน อิทธิบาทสี่
อืม
ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา
อย่างน้อยคุณหนึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาใช้หลักการนี้
ครับ
ทำให้เขามีวันนี้ได้
ใช่ แล้วเหนื่อยยากลำบากก็ช่าง ดูคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ละคนดิ เขาไม่ได้
ไม่สบายสักคนเลย
มีทาง ไม่ได้มีทางเดินโรยด้วยกลีบกุหลาบแม้แต่กลีบเดียวเลย
อืม
ฉะนั้นขาดทุนเนี่ยมันคือประสบการณ์
อืม
สู้กันหน่อยเถอะ
อืม
แล้วความชำนาญมันจะเป็นกำไรเอง
สุดท้ายครับท่านผู้ชมกลับไปถามตัวเองว่าเราได้ทดลองใช้หลักการนี้ดูหรือยังหรือเราแค่คิดฝันแล้วก็ลืมมันไปแล้วก็บอกว่าเห็นไหมทำไม่ได้มันทำได้เพราะมีคนทำมาแล้วขอบคุณมากครับคุณสันติครับขอบคุณภรรยาด้วยนะครับและลูกด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณหลุย
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย
Johjaiหมดเวลาแล้วครับหวังว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆอีกหนึ่งครั้งที่ทำให้ท่านมีความสุขกับชีวิตและมีความสุขมากยิ่งกว่าในชีวิตอนาคตนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ